เคยรู้สึกไหมครับว่าพื้นดินใต้เท้าเราเนี่ยมันแข็งโป๊ก มั่นคงสุดๆ แต่เชื่อไหมครับว่าจริง ๆ แล้วเราทุกคนกำลังลอยอยู่บนจิ๊กซอว์ขนาดยักษ์ที่เคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา ในเนื้อหาชุดนี้เราจะดำดิ่งลงไปสำรวจพลังอันน่าทึ่งที่คอยขับเคลื่อนโลกใบนี้ของเรากันครับ คำถามที่ดูเหมือนจะง่ายๆ แค่นี้แหละครับว่า เอ๊ะ พื้นดินที่เรายืนอยู่นิ่งจริงหรือเปล่า กลับกลายเป็นประตูที่เปิดไปสู่การค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในวงการวิทยาศาสตร์เลย แล้ววันนี้เราจะมาหาคำตอบนั้นด้วยกัน เอาละครับ ได้เวลาออกเดินทางกันแล้ว จุดหมายแรกของเราก็คือใจกลางโลก เราจะดำดิ่งผ่านชั้นหินต่างๆ เพื่อไปดูกันว่า มีอะไรซ่อนอยู่ใต้เท้าเรากันแน่ แน่นอนครับว่าเราขุดไปถึงใจกลางโลกไม่ได้หรอก แต่นักวิทยาศาสตร์เขามีวิธีที่ฉลาดกว่านั้นเยอะเลยครับ เหมือนกับการทำ CT สแกนให้โลกเราเลย โดยศึกษาจากคลื่นของแผ่นดินไหวที่วิ่งทะลุผ่านชั้นต่างๆ หรือวิเคราะห์หินแปลกปลอมที่ลาวาพ่นติดขึ้นมาด้วย หรือแม้กระทั่งศึกษาจากอุกกาบาตซึ่งก็คือชิ้นส่วนดั้งเดิมตั้งแต่ยุคสร้างโลกที่ตกลงมาให้เราวิเคราะห์ถึงที่เลยครับ คือเราจะมองโครงสร้างโลกได้ 2 มุมมองหลักๆนะครับ มุมแรกก็คือดูว่ามันทำมาจากอะไร อันนี้ง่าย ๆ เลยก็คือเปลือกโลก เนื้อโลก และแก่นโลก แต่อีกมุมหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือดูว่ามันมีลักษณะยังไง ซึ่งจะทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นว่าชั้นนอกสุดที่เราอยู่นี่มันแข็งโป๊ก แต่ลึกลงไปหน่อยจะมีชั้นที่เรียกว่าฐานธรณีภาค ที่มีสภาพเหมือนพลาสติกหนืดๆร้อนๆ แล้วเจ้าชั้นหนืดๆเนี่ยแหละครับ คือตัวการสำคัญเลยที่ทำให้แผ่นดินทั้งทวีปมันเคลื่อนที่ได้ พอเรารู้แล้วว่าข้างในโลกมันมีอะไรเดือดๆอยู่ ทีนี้เรามาโผล่ขึ้นมาดูบนพื้นผิวกันบ้างดีกว่าครับ เพราะมันไม่ได้นิ่งอย่างที่เราคิดเลยแม้แต่น้อย ย้อนกลับไปเมื่อ100กว่าปีก่อนครับ มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งชื่ออัลเฟรด เวเกเนอร์ เขาเสนอไอเดียที่ตอนนั้นใครๆก็หาว่าบ้า เขาบอกว่าทวีปต่างๆ ที่เราเห็นทุกวันนี้เนี่ย จริง ๆ แล้วเคยเป็นแผ่นดินพื้นเดียวกันมาก่อน เป็นมหาทวีปที่ชื่อว่าแพนเทีย แล้วค่อยๆ แตกออกจากกัน ลอยไปคนละทิศคนละทาง เหมือนแพในมหาสมุทรเลย แล้วเวกเกเนอร์เขาไม่ได้มโนไปเองนะครับ หลักฐานนี่เพียบเลย ดูอย่างในภาพสิครับ แค่ลองเอาขอบทวีปแอฟริกากับอเมริกาใต้มาประกบกัน โอ้โห มันต่อกันได้เกือบจะสนิทเลย ยังไม่พอนะครับ ยังมีการเจอซากฟอสซิลของสัตว์ชนิดเดียวกันในทวีปที่อยู่ห่างกันคนละซีกโลก หรือแนวเทือกเขาที่ดูเหมือนถูกฉีกออกจากกันข้ามมหาสมุทร ทุกอย่างมันชี้ไปทางเดียวกันหมดเลยว่า เออ ทวีปมันเคยอยู่ติดกันจริง ๆ โอเค หลักฐานมัดตัวแน่นขนาดนี้ว่าทวีปมันเคลื่อนที่ได้จริง แต่คำถามที่ใหญ่กว่านั้นก็คือ อะไรล่ะที่มันมีพลังมหาศาลขนาดจะลากทวีปทั้งทวีปให้เคลื่อนที่ได้ เรามาหาคำตอบกันครับ และคำตอบของทุกอย่างก็มาอยู่ในทฤษฎีนี้ครับ ธรณีแปรสัณฐาน หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า Plate Tectonics ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่าเปลือกโลกแข็งๆของเราเนี่ย มันเหมือนเปลือกไข่ที่แตกร้าวออกเป็นแผ่นๆ แล้วแผ่นเปลือกไข่พวกนี้ก็ลอยอยู่บนเนื้อโลกชั้นบนที่ร้อนและหนืดเหมือนซุปข้นๆ โดยมีพลังงานความร้อนจากใจกลางโลกเป็นตัวขับเคลื่อนให้ทุกอย่างค่อยๆ เคลื่อนที่ไปอย่างช้าๆครับ แต่หลักฐานชิ้นเด็ดที่มาปิดจ็อบเรื่องนี้เลยเนี่ยมันมาจากใต้ทะเลลึกครับ นักวิทยาศาสตร์ไปเจอว่าพื้นมหาสมุทรมันกำลังสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ตลอดเวลาตรงสันเขากลางมหาสมุทร พอไปตรวจอายุดู หินที่อยู่ใกล้สันเขาก็ยิ่งใหม่เอี่ยม หินที่อยู่ไกลออกไปก็ยิ่งแก่ขึ้นเรื่อยๆ และที่เจ๋งสุดๆเลยคือ ร่องรอยสนามแม่เหล็กโลกโบราณที่บันทึกไว้ในหินครับ มันเรียงตัวเป็นแถบสมมาตรสองข้างเหมือนบาร์โค้ดเลย เป็นเหมือนเครื่องบันทึกประวัติศาสตร์การสร้างโลกที่ชัดเจนที่สุดเลยแหละครับ แล้วพอแผ่นเปลือกโลกมหึมาพวกนี้มันเคลื่อนที่ แน่นอนว่ามันไม่ได้เคลื่อนที่ไปเฉยๆใช่ไหมครับ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นล่ะคำตอบก็คือ ทุกอย่างเลยครับ โดยเฉพาะตรงขอบของมัน ซึ่งเป็นเหมือนสมรภูมิของพลังงานทางธรณีวิทยาที่รุนแรงที่สุดเลยก็ว่าได้ รอยต่อพวกนี้มันมีอยู่ 3 แบบหลักๆ ครับ แบบแรกคือแยกออกจากกัน ก็จะเกิดพื้นมหาสมุทรใหม่ขึ้นมา แบบที่ 2 คือพุ่งเข้าชนกัน ถ้าชนกันก็จะเกิดเป็นเทือกเขาสูงอย่างหิมาลัย หรือถ้ามีแผ่นหนึ่งมุดลงไปข้างใต้ ก็จะเกิดเป็นร่องลึกก้นสมุทรกับแนวภูเขาไฟ และแบบสุดท้ายคือถลายผ่านกันไปมา ซึ่งแบบนี้แหละครับ คือต้นตอของแผ่นดินไหวรุนแรงเลย พลังงานมหาศาลขนาดนี้ แน่นอนว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นแล้วก็จบไปเฉยๆ แต่มันส่งผลกระทบโดยตรงมาถึงชีวิตเราเลยครับ ในรูปแบบของภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เราคุ้นเคยกันดี เวลาเกิดแผ่นดินไหว เราจะได้ยินสองคำนี้บ่อยมากๆเลย คือขนาดหรือ magnitude กับความรุนแรงหรือ intensity สองคำนี้ไม่เหมือนกันนะครับ เอางี้ นึกภาพหลอดไฟสักดวงนะ ขนาดก็คือจำนวนวัตต์ของหลอดไฟ เป็นค่าพลังงานที่คงที่ ส่วนความรุนแรงก็คือความสว่างที่เรารู้สึก ซึ่งมันก็จะแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับว่าเรายืนอยู่ใกล้หรือไกลหลอดไฟดวงนั้นนั่นเอง แล้วถ้ามันเกิดขึ้นจริง ๆ ล่ะ เราจะทำยังไง สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือสติครับ หลักการสากลคือ หมอบ กำบัง ยึดเกาะ หาที่ที่แข็งแรงหลบ ที่สำคัญคือหลีกเลี่ยงอะไรที่ทำให้เกิดประกายไฟ และถ้าต้องอพยพออกจากตึกสูง ห้ามใช้ลิฟต์เด็ดขาดนะครับ ให้ใช้บันไดเท่านั้น ภูเขาไฟก็เหมือนกันครับ มันก็เป็นผลพวงมาจาก plate tectonics นี่แหละ โดยเฉพาะตรงที่แผ่นเปลือกโลกแผ่นหนึ่งมุดตัวลงไปใต้อีกแผ่น มันจะถูกความร้อนมหาศาลข้างใต้หลอมละลายจนกลายเป็นแมกมา แล้วก็หาทางดันตัวเองขึ้นมาสู่ผิวโลก จนเกิดเป็นการระเบิดของภูเขาไฟอย่างที่เราเห็นกัน ถ้าเกิดภูเขาไฟระเบิดขึ้นมา หลักการสำคัญเลยคือ ตั้งสติ แล้วก็จำไว้ว่าต้องหนีไปที่สูงและอยู่เหนือลมครับ เพื่อให้เราปลอดภัยจากทั้งแก๊สพิษ และก็เถ้าภูเขาไฟที่ฟุ้งกระจายออกมา และแน่นอนว่าต้องสวมหน้ากากป้องกันไว้ด้วย
แล้วพอแผ่นดินไหวรุนแรงใต้ทะเล มันก็สามารถปลดปล่อยพลังงานมหาศาล ผลักมวลน้ำทั้งมหาสมุทรให้กลายเป็นคลื่นยักษ์ที่เรียกว่าสึนามิ สิ่งที่น่ากลัวมากๆของสึนามิก็คือ ตอนที่มันอยู่กลางทะเลลึกเนี่ย เราแทบจะมองไม่เห็นมันเลยครับ แต่มันเดินทางด้วยความเร็วระดับเครื่องบินเจ็ต พอเข้าใกล้ฝั่งเมื่อไหร่ มันจะก่อตัวขึ้นเป็นกำแพงน้ำขนาดยักษ์ โชคดีที่ปัจจุบันเรามีระบบดาร์ทที่คอยเฝ้าระวังและเตือนภัยล่วงหน้าได้
พอได้ยินสัญญาณเตือนสึนามิ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับ ทิ้งทุกอย่างแล้ววิ่งขึ้นที่สูงให้เร็วที่สุด ถ้าเผอิญอยู่กลางทะเล ให้นำเรือออกไปกลางน้ำลึกจะปลอดภัยกว่าเข้าฝั่งนะครับ และที่สำคัญคือคอยติดตามข่าวสารจากทางการอย่างใกล้ชิด เรื่องราวทั้งหมดนี้มันบอกเราว่า โลกของเราไม่ได้หยุดนิ่งเลยนะครับ มันมีชีวิต มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา การเคลื่อนที่นี้จะยังคงดำเนินต่อไปอีกนับล้านปี ซึ่งมันก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่า ในอนาคตอันไกลโพ้น พื้นดินที่เรายืนอยู่ตรงนี้ มันจะลอยไปอยู่ตรงไหนของโลกกันนะ